ปิดสวิตช์สว
ตัดขาด
ปิดสวิตช์สามปคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
เผาเลย เผาจริง
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ดูไว้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้วันอาทิตย์แล้วนะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่หกสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นแรมห้าค่ำเดือนแปดปีเถาะอ่ะ ได้เวลานะครับล้อมวงเข้ามา เรื่องของการบ้านการเมือง นอกจากจะมี กฎบัตรกฎหมายสำหรับปราบปราม นักการเมืองทั้งหลาย ก็ยังมีเรื่องจริยธรรม จะเห็นได้ว่าศาลฎีกาได้ตัดสิทธิ์ ในการลงเลือกตั้งตลอดชีวิตครับ สำหรับสสพรรค พลังประชารัฐ อย่างเช่นอดีตสสธนิการ พรพงษาโรจน์ ที่ไปเสียบบัตรแทนกันเนี่ย ถูกศาลฎีกาสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตนะครับ แล้วให้งดใช้สิทธิการเมืองสิบปี จะเห็นได้ว่ากฎหมายฉบับนี้ เป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งมันแรง มันแรงนี่ นี่ขึ้นสู่ศาลฎีกานะ ไอ้ส่วนดีมันก็มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้แต่ส่วนเฮงซวยเฮงซวยก็เยอะก็ต้องไปแก้ไข ต้องไปแก้ไข ทีนี้มันมีด่านหลายด่าน ที่จะ สกัด คนที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ของพรรคเพื่อไทย หลายคนบอกบุรวี ทำไมคนคนเดียวน่ะ มันทำให้บ้านเมืองวุ่นวายไปหมดตั้งรัฐบาลไม่ได้สักที แล้วคนตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่ในประเทศไทย จะเอาสูตรหนึ่งจะเอาสูตรสอง เป็นสูตรซีอิ๊วตาเด็กสมบูรณ์สูตรหนึ่งสูตรสองไปได้ เฮ้ยมันอะไรวะเนี่ย ผมก็มานั่งคิดว่าอะไรวะเนี่ย ให้คนต่างชาติ ที่มีสัญชาติมอนโตริโก มากำหนดอนาคตของบ้านเมือง ผมไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดใครหรอก ใครคอมเมนต์มาว่าผมเอ้ามึงอยู่คนละฝั่งกับเขาไปวิจารณ์เขาทำไมไปละผมเป็นสื่อ ผมมีหน้าที่จะวิจารณ์ มีหน้าที่จะออกความเห็นท่านเห็นด้วยท่านก็เห็นด้วยท่านไม่เห็นด้วยก็มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาในระบอบประชาธิปไตย ผมไม่ว่าหรอกจะมาทรงมาแซะอะไรอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ไปดูช่องอื่นก็แค่นั้นเอง ผมก็นั่งของผมอย่างเนี้ยผมเป็นตัวของผมเองอย่างเนี้ยมาห้าปี ไม่ได้ยืนเคียงข้างใครไม่ได้พวกใครทั้งนั้นแหละ นะ ตอนนี้เขาบุกยื่นกรมสรรพากรให้สอบ บริษัทสินสิริ ของคุณเศรษฐาทวีสิน เมื่อวานซืนนี้คุณชูวิทย์ก็ขยี้ซ้ำครับ แล้วบอกว่าคุณเศรษฐานี่เลี่ยงภาษี ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน ถ้ามันเป็นจริงอย่างนี้จะมีหน้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้ไง เมื่อตัวคุณเองไม่โปร่งใส หรือไม่ ผมไม่ได้อย่างปากใจเชื่อครับแต่มีคนแฉออกมาก็ต้องมีการตรวจสอบ เรื่องปมซื้อที่ดินสมัยที่เป็นผู้บริหาร เขาก็จี้ให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเปลี่ยนแคนดิเดตนายกยังมีโอกาสอยู่ จะเอาคนอุ้งอิงจะเอาคุณเอาคุณชัยเกษม หรือจะโยนผ้าขาวให้กับคุณ คุณ คุณหนูอ่ะ คุณอนุทินซึ่งเป็นพรรคอันดับสาม ก็มีสิทธิ์ทั้งนั้นแหละ แต่เวลานี้มันทอดยาวออกไป จนวันถึงที่สิบหก ยังเสนอคนเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ แต่เอาเหอะพรรคเพื่อไทยเขาก็บอกโอ้ยผมมั่นใจนะผมมั่นใจการันตีคุณสมบัติเศรษฐาเนี่ยครบตั้งรัฐบาลได้แน่ แล้วบอกไม่มีการต่อรองเขาดิรัฐมนตรีเวลานี้ต่อรองกันฝุ่นตลบนะ เชิญคุณอนุทินไปก็ยังต่อรองไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าเขาต้องการรัฐมนตรีคมนาคมรัฐมนตรีสาธารณสุข หรือรัฐมนตรีเกษตรอีกอันหนึ่ง แล้วก็ พลังประชารัฐ นำทีมโดยคุณธรรมนัสบอกจะเอาไปสักยี่สิบสามสิบลุงป้อมบอกไม่ได้ไปต้องไปทั้งพรรคผมต้องไปด้วยอ่า นี่ก็คือเรื่องของการเล่นเกมทางการเมือง ฉะนั้นผมถึงบอกว่า มันไม่มีทางแล้วครับที่จะตั้งได้รัฐบาลพรรคเพื่อไทย เพราะเขาวางบทไว้แล้ววางสคริปต์ไว้แล้วว่าคุณจะต้องไปเป็นฝ่ายค้าน เพราะมันทอดยาวตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิบหกเนี่ย มันจะต้องผ่านด่านหินวันที่เก้า สิงหา ต้องผ่านด่านหินวันที่สิบหกสิงหาคือด่านศาลรัฐธรรมนูญ นั่นก็คือพรรค ก้าวไกล ว่าจะนำไปสู่ตะแลงแกงในการยุบพรรคในสองวันนี้หรือเปล่าซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเขาประชุมกันในวันพุธ วันพุธ ที่เก้าและวันพุธที่สิบหก เวลานี้ถ้าดูไป เพื่อไทย เขี่ยก้าวไกลออกไป หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงก้าวไกลก็เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รวมกับพรรคอาจารย์วันนอร์ ไปอีกเก้าเสียงคุณเสรีหนึ่งเสียงอีกสี่สิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รวมพรรคเล็กพรรคน้อยอีกนิดหน่อยก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่า ในขณะที่อีกซีกหนึ่งซึ่งเขาเกาะเป็นปลิงเลย นั่นก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คือซีกของพรรคการเมืองที่สืบทอดอำนาจมาจาก กลุ่มพรรคทหาร โดยการปกครองบ้านเมืองมา มา ทั้งหมดเนี่ยสี่ปี รักษาการด้วยอะไรด้วยก็ขึ้นไปห้าปี ทีนี้อย่ามาบอกเลยว่าไม่มีการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี คุณอนุทิน เขาก็อ่านการเมืองออกว่า เวลานี้ฝ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงเนี่ย มันมีอิทธิพลมาก ไม่เหมือนเมื่อเดือนที่แล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนวันที่สอง สิงหาคมที่คุณยังไม่ถีบก้าวไกลออกไป คุณยังไม่ถีบออกไปคุณมีสามร้อยสิบสองเสียงเพราะคุณถีบออกไปคุณเหลือแค่หนึ่งร้อยหกสิบเสียง แล้วคุณจะไปสู้อะไรกับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง มันก็เสร็จลุงอีกไม่มีลุงไม่มีเราเวลานี้ไม่มีเราแต่มันดันจะมีลุงครับ แล้วคุณวันนอร์เขาก็ต้องเปลี่ยนไป เขาก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะ มันเป็นเสมือนพรรคลูกของเพื่อไทย ก่อนก็อยู่เพื่อไทย เพื่อไทยไม่ได้ปักใต้เลยสส เขาก็แยกคุณวันนอร์ไปตั้งพรรคประชาชาติชิงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มา ไม่มีใครได้เลย ประชาชาติฝาดหมดไปเก้าเก้าที่นั่งเจ็ดที่นั่งเป็นสสเขตอีกสองที่นั่งเป็นบัญชีรายชื่อ นี่คือความเป็นมาที่ผมสรุปให้ฟัง ฉะนั้นจะไปปิดสวิตช์สวอะไรเนี่ยก้าวไกลเขาก็รู้ว่ามันปิดไม่ได้หรอก แต่ก็เป็นปาหี่ที่สนุกสนุกเพราะ อนาคตเนี่ยยังไม่รู้จะอยู่อีกกี่วัน เปรียบเสมือนคนไข้อยู่ใน ไอ ซี ยู เปรียบเสมือนคุณคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายคือระยะที่สี่เหมือนคุณชูวิทย์ นี่ก็คือเรื่องราวที่จะต้องดำเนินไป เอาละ ต่อจากนี้ บ้านเมืองจะเข้าไปสู่ ระบบ เหมือนกับระบบสวนสัตว์มีทั้งเสือโหยเสือหิว มีทั้งเสือเสือโหยเสือหิวที่จะเป็นรัฐบาลใหม่ ผมบอกให้เท่านี้ก็แล้วกันว่ามันมีทั้งเสือโหยเสือหิวครับ คือการสลัดก้าวไกลออกไปเนี่ย มันก็เกิดปฏิกิริยาการเมือง มากมายก่ายกอง ที่เคย หวานชื่นกับก้าวไกลก็กลายเป็น ความขมขื่นที่เกิดขึ้นอำนาจต่อรอง มันก็เปลี่ยนไปอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ มันอยู่ในมือของหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง ที่เป็นรัฐบาลอยู่ในเวลานี้ ที่กลุ่มประชาธิปไตยพรรคประชาธิปไตยพยายามไล่ พยายามไล่ รวมทั้งผมด้วยไล่มาห้าปีแล้วสี่ปีห้าปีนี่แล้ว แต่ทำท่าวันนี้มันจะไม่สำเร็จเสียแล้ว เพราะฤทธิเดชเขายังมีสองลุงสามลุงอะ เต็มไปหมด เขาอยู่จนรากงอกเนี่ยบารมีเยอะ นี่คุณกำลังสู้กับอิทธิพล เขาสู้ไม่ได้เขาก็แอนแอน เก้าปีครั้งเก้าปีครั้งคุณเห็นไหมแปดเก้าปีครั้งยึดอำนาจเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ามายึดอำนาจอีกทีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วอีกทีก็สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่แหละครับ ถามว่ามันมีไหม ผมก็ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่า สมัยคุณทักษิณเป็นนายก ไปประชุม ยู เอ็น ที่นิวยอร์ก นักข่าวถาม ท่านไม่กลัวยึดอำนาจเหรอท่านไม่กลัวโอ้ยใครก็จะทำพศนี้ไม่มีแล้ว เสร็จแล้วตะบังเขาเอาเลยครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐบาลทักษิณ เสร็จแล้วกลับไม่ได้ครับ ก็ละเหเร่ร่อนอยู่ในต่างประเทศจนบัดนี้ ทีนี้ไอ้ปรากฏการณ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันสะท้อนความเป็นจริงที่ผมเล่าให้ฟัง ก้าวไกลก็เจอเข้าไปเต็มเป่า การจัดตั้งรัฐบาลด้วยขั้วใหม่ ที่เขาเรียกว่าสูตรซีอิ๊วตราสูตรเด็กสมบูรณ์สูตรสอง มันก็จะต้องรวมด้วยไอ้แปดสิบ ร้อยแปดสิบแปดเสียง ร้อยแปดสิบแปดเสียง แล้ว แล้วยังไง ก็สวเขามีตั้งสองร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสิบรวมกันก็ชนะอยู่แล้ว เพราะคุณได้แยกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งร้อยหกสิบหกเสียงนำโดยเพื่อไทยอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง ก็คือก้าวไกล เขาก็ประกาศเขาก็ไม่ลงคะแนนให้คุณคุณก็ไม่อยากให้เขาลงคะแนนให้กลัวสว กลัวสวจนขี้หดตดหายกลัวเขาจะไม่ลงคะแนนให้เพื่อไทยก็เลยไปขอร้องก้าวไกลอย่าลงคะแนนให้ผมนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องลง เฮ้ยมึงมองก้าวไกลเป็นไส้เดือนกิ้งกือไปเลยเหรอเนี่ย ไม่มีใครคบไม่มีใครอยากคุยด้วย เป็นไส้เดือนกิ้งกือเนอะนี่มันระบอบไส้เดือนกิ้งกือกังคกรังเกียจกันนั้นทั้งๆที่เขาตั้งใจทำความดี ไปดูนโยบายเขาสิ ทุกข้อเกือบทุกข้อดีหมดยกเว้นหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งผมเห็นว่า ไม่สมควรเข้ามาแก้ไขหรือว่าไม่สมควรจะยกเลิก นอกนั้นมันเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพ มันเป็นเรื่องของ กลุ่มทุนผูกขาดที่จะต้องทลายให้ได้ มันเป็นเรื่องของการปกครองบ้านเมืองที่จะต้องกระจายอำนาจไปสู่ ภูมิภาคทุกแห่ง ที่เขาเรียกว่า ไม่ใช่สวนรวมอำนาจรวมอำนาจที่กรุงเทพ ยังมีอีกหลายเรื่องครับ ที่เป็นนโยบายที่ผมเห็นว่ามันก็ดี ไอ้ทลายทุนผูกขาดเนี่ยมันตรงใจผมอยู่แล้ว เพราะผมถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นสูตรสำคัญเป็นเรื่องสำคัญที่ผมเองก็ต่อสู้ในนามพรรครวมใจไทย แต่มันไม่สำเร็จเพราะว่าเราเบี้ยน้อยหอยน้อยเราหอยน่ะมันน้อยอยู่แล้วไม่ ไอ้เบี้ยมันก็น้อยอยู่ นะมันไม่ครบวงจรป้ายก็ไม่มีทั้งประเทศไม่มีอะไรเลย นะแต่ใจก็ยังสู้อยู่เว้ย ทีนี้เสือโหยเสือหิวมันมาไง มันก็เข้าอีหลอบเดิมน้ำมันก็แพง นะไฟฟ้าก็แพง เวลานี้ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟัง โรงไฟฟ้ามีอยู่สิบสองโรง แปดแห่งเป็นของบริษัทหนึ่ง คือบริษัทกาฟ มีการเปิดผลิตเพียงห้าแห่ง ไฟฟ้าสำรองก็ล้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แปลงเป็นค่า เอฟ ที ให้ประชาชนจ่ายอย่างที่เรารู้ ส่วนอีกเจ็ดแห่งไม่ได้ผลิตประชาชนก็ต้องจ่าย และยังไม่สาแก่ใจครับท่านทั้งหลาย เพราะภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกสองปีข้างหน้า มันจะมีโรงไฟฟ้าอีกแปดแห่งในเครือของกราฟเนี่ยแหละครับ ทำให้ประชาชนต้องจ่ายแพงขึ้นไปอีกแพงขึ้นไปอีก อยู่มาแปดปีทำให้ประชาชนชิบหายไม่พอหรือไง เขาวางงานล่วงหน้าให้ประชาชนชิบหายหนักเข้าไปอีกใช่ไหม ฉะนั้นเวลานี้ การบริหารบ้านเมืองเนี่ยทำไปทำมาจะกลับอยู่ในมือของผู้มีอำนาจ ฉะนั้น พี่น้องประชาชนทุก ทุกวันเนี่ยโดนตัดค่าไฟ โดนยกหม้อไปเนี่ยเป็นแสนแสนบ้านแสนแสนราย ผมอยากให้ผู้แทนราษฎรเข้าไปช่วยเวลานี้เงียบหมดไม่มีใครดูแลประชาชนล้านล้นเจ๊งบงหมดที่ผมพูดเมื่อวานนี้ วันนี้ ก็จะพูดเรื่องเสือโหยเสือหิว เสือโหยเสือหิวกำลังนะ กำลังจะรวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาแทะเงินจากประชาชน เวลานี้ทุกข์ร้อนพอแล้วข้าวของขายไม่ได้ยังมาเสียค่าไฟซึ่งแพงหูฉี่ค่า เอฟ ที ก็มีไม่ได้ใช้ไฟแต่มึงมาใส่ในค่า เอฟ ที ละมาราคาน้ำมัน เราก็ตั้งราคาได้แต่มึงดันไปตั้งอิงราคาสิงคโปร์ อิงราคาสิงคโปร์ครับ นี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชน น้ำมันดิบ ที่กลั่นในไทยเนี่ย มันราคาต่ำกว่าซื้อจากตะวันออกกลาง ต้นทุนแค่ห้าบาทแปดสิบตังค์ สิงคโปร์กลั่นน้ำมันส่งออกสิงคโปร์ซื้อน้ำมันจากไทยนะครับ แล้วทำไมน้ำมันถึงแพง มันแพงเพราะ นโยบายรัฐบาลที่ ที่เอามาผสมกับเอทานอลไบโอดีเซล แล้วไปอ้างราคาสิงคโปร์ ไอ้น้ำมันหนึ่งลิตรเนี่ยนะ ท่านทั้งหลายจำได้ไหม จะต้องมีต้นทุนเท่าไหร่ หนึ่ง ราคาหน้าโรงกลั่น บวกเข้าไปด้วย สองภาษีสรรพสามิต สามภาษีมหาดไทย สี่เงินเก็บเข้ากองทุนน้ำมัน ห้าเงินเก็บเข้ากองทุนอนุรักษ์พลังงาน หกภาษีมูลค่าเพิ่ม ของราคาที่ขายส่ง เจ็ดค่าการตลาดกำไร ค่าการตลาด แปดภาษีมูลค่าเพิ่มของกำไรอีกต่างหาก สะดือบวมเลยไหม <laughs> จ่ายกันสะดือบวมบวมเลยไหม ฉะนั้นเสือโหยเสือหิวที่เขาอยากเป็นรัฐบาลกันต่ออีก หรือ ไอ้คนที่ไม่ได้เป็นคราวที่แล้ว ก็อยากจะเป็นต่อ เพราะลูกพี่เคยแปรรูปไว้เอาน้ำมันเข้าปตท สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบ่งให้กลุ่มทุนทั้งหลายรวมทั้งพรรคพวกตัวเองไปด้วย คราวนี้ กำลังจะเป็นเสือโหยเสือหิว แหล่งน้ำมันที่จังหวัดตราดชายแดนกัมพูชา ที่เคยเจรจากับสมเด็จฮุนเซนไว้ วันนี้ ฮุนมาเน็ตเป็นนายกคนใหม่ซึ่งเป็นลูกชายของฮุนเซนเขาก็ต้องสืบทอดอันนั้นมา ฉะนั้น ความลับ มันไม่มีหรอกครับ ผมเนี่ยเป็นคนเปิดเผยคนแรกๆเอามาเล่าให้ฟังคนแรกๆตั้งแต่รัฐบาลของสมเด็จฮุนเซน ส่งสัญญาณ กับรัฐบาลไทย ให้เปิดเจรจาพื้นที่ทับซ้อน ที่เป็นแหล่งมหาศาลของแก๊สและน้ำมัน เป็นแก๊สและน้ำมัน ตามธรรมชาติ ประมาณ ห้าหก ล้านล้าน ซึ่งมันฝังอยู่จ้าใต้ทะเลอ่าวไทย ระหว่างชายแดน กัมพูชากับชายแดนไทยที่จังหวัดตราด หมายความว่าไงเขารื้อฟื้นมา เขามีข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ตั้งแต่รัฐบาล นายทักษิณชินวัตร กับรัฐบาลของสมเด็จฮุนเซน เขาลงนามไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก่อนที่จะยึดอำนาจเมื่อปี สี่สิบเก้า เขาต้องการให้ ผล เอ็ม โอ ยู อันเนี้ยเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลก็กลับมาใช้อีก หมายความว่าไงหมายความว่าไอ้ เอ็ม โอ ยู ข้อตกลง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รัฐบาลไทยและรัฐบาลกัมพูชาได้ตกลงที่จะร่วม กันพัฒนาแหล่งพลังงานพื้นที่ทับซ้อน หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร หนึ่ง แหล่งพลังงานที่อยู่กลางทั้งสองฝ่าย เขาแบ่งกันเรียบร้อยครับ หมายความว่าแบ่งกันยังไงแบ่งรายได้ฝ่ายละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหล่งพลังงานใกล้ฝั่งอ่าวไทย ใกล้ฝั่งไทยจะได้ส่วนแบ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กัมพูชาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในฝั่งไทยนะกัมพูชาแม่งเอาไปด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหล่งพลังงานใกล้ฝั่งกัมพูชากัมพูชาได้ส่วนแบ่ง แปดสิบ เราก็ได้ ยี่สิบ อ่านี้ balance กัน balance กัน ทีนี้สาเหตุสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ สาเหตุสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ เขาเริ่มเจรจากันใหม่ เพราะข้อตกลง เอ็ม โอ ยู เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่อดีตนายกทักษิณเนี่ย เริ่มต้นไว้เมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมา แล้วรัฐบาลอภิสิทธิ์มาก็ยกเลิกไป เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่งตั้งอดีตนายกทักษิณเป็นที่ปรึกษารัฐบาลกัมพูชาจำได้ไหม ทักษิณหนีออกนอกประเทศแล้ว ฮุนเซนแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษารัฐบาลกัมพูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ช่วงนั้น เพราะอีหนีไป สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนบิ๊กบังยึดอำนาจ ทักษิณได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษา ด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลกัมพูชา ทำให้ข้อตกลงพัฒนาพื้นที่ทับซ้อนอ่าวไทย ก็ถูก แช่แข็งไว้ เพราะรัฐบาลอภิสิทธิ์ มาเป็นรัฐบาล แช่แข็งไว้ถึงสิบกว่าปีครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ปี ตอนหลังก็มาเป็นรัฐบาลชุดยิ่งลักษณ์ คุณยิ่งลักษณ์ก็ฟื้น เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาใหม่ สมัยที่ทำในรัฐบาลของพี่ชายคือนายทักษิณเนี่ย มาเริ่มต้นใหม่ตอนนั้นคุณพิชัยนริตพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน คุณพิชัยเนี่ยเป็นตัวแทนของรัฐบาลไทย ไปเจรจา กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยครับ ในสมัย คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกนะ ผลสุดท้ายปีห้าเจ็ด ก็ถูกยึดอำนาจโดยพลเอกประยุทธ์ เอ็ม โอ ยู อันนี้ก็แช่แข็งไว้ ยังไม่ได้มีการขยับเขยื้อน นะ ถามว่าลุงตู่ ก็กำลังชุลมันชุลพันชุลเกกับกลุ่มสามกีบ ประท้วงทุกวันประท้วงบ่อยนู่นนี่นั่นก็เอาแต่ปราบปรามเอาแต่ ไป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 สร้างกำแพงล้อม ล้อมทำเนียบ ไปเอาไอ้อะไรล่ะถังน้ำมันบ้าง ไปเอาตู้คอนเทนเนอร์ผลิตไม่ทันตอนนั้น ไม่มีเวลาที่จะไปคุยเรื่อง เอ็ม โอ ยู ที่จะทำแหล่งน้ำมันใหม่ร่วมกับกัมพูชา เวลานี้ น้ำมันมันหมดอ่าวไทยแล้ว หมดอ่าวไทยแล้วแก๊สหมดอ่าวไทยแล้วมันก็ถึงยุคที่จะต้องทำ เอ็ม โอ ยู กันใหม่ถ้าใครเป็นรัฐบาล ใน วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ ในเดือนหน้าต่อไป นี่แหละ มันเป็นความต้องการของกลุ่มอำนาจเก่า และเป็นความต้องการของกลุ่มพรรคเพื่อไทย ที่เขาต้องการ ที่จะเข้าไปพัฒนาแหล่งนี้ แล้วถามว่าเมื่อพัฒนาแหล่งพวกนี้ ผลสุดท้ายผลประโยชน์ก็ตกแก่ปตท.ไปเปิดรายชื่อหุ้นที่ปตท.ที่ใครมีหุ้นบ้าง เดี๋ยววันหลังผมจะแฉให้ ไม่ใช่ไปด่าเขาไปว่าเขาแต่นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นความขมขื่นที่มันเกิดขึ้นกับราษฎรไทยกับพี่น้องประชาชนคนไทยที่ใช้น้ำมันแพงเฮ้ยเว้ย รู้สึกรู้สากันบ้างสิ ผมไม่ได้ไปกีดขวางการตั้งรัฐบาล แต่ผมกีดขวาง การงาบผลประโยชน์จากประชาชน ผมกลัวที่จะเป็นรัฐบาลเสือโหยเสือหิวเว้ยอันนี้จริงๆก็พูดกันอย่างนี้หนึ่งตรง อ่ะว่ากันไปครับรัฐบาลเสือโหยเสือหิวรัฐบาลสูตร เซอิวตราเด็กสมบูรณ์ เอาเอาของดีมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือเบต้ากลูแคนนี่เล่มนี้ ตำราที่เขียนไว้โดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินคุณหมอศักดิ์เป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ฉะนั้นไม่ธรรมดาแล้วครับคนระดับปลัดกระทรวงเนี่ย แล้วมาเขียนหนังสือเล่มนี้บอกเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก ศูนย์หนังสือศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่าย ส่วนเบต้ากลูแคน ตัวยาจากสหรัฐอเมริกาเอามาบรรจุในนี้โดยแคปซูลที่ ที่ทันสมัยที่สุด นะแล้วโปรโมชั่นยังมีเหมือนเดิมนี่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 ครับ ของแท้คือไอ้ตัวนี้ ตอนนี้ขายดิบขายดีมากเพราะท่านห่วงใยในสุขภาพ นะผมอยากแนะนำให้คุณชูวิทย์เผอิญไม่ได้ไม่ได้เจอท่านเพราะท่านเป็นมะเร็ง ระยะที่สามใกล้ระยะที่สี่ มะเร็งที่ตับ ไม่มีใครเหลือแล้วครับก็รู้กันอยู่ แต่ในตำราของเบต้ากลูแคนซึ่งวิจัยโดยมหาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยทูเลนเบเลอร์มหาลัยต่างๆมี สองสาม พันรายงาน ในหน้าที่หน้าปกเลยนะ ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบเขาบอกว่างี้มะเร็ง ไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์ มันจะทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ย ฝ่อไปทีละนิดละนิด เรากินเข้าไปถ้าเราไม่เป็นไรเนี่ยมันสร้างภูมิต้านทาน อะไรที่แปลกปลอมมาในร่างกายเชื้อราไวรัสปรสิตมันฆ่าทิ้งหมดครับ มันฆ่าทิ้งหมด นี่คุณสมบัติในเชิงวิชาการนะตำราเล่มนี้วิชาการนะผมไม่ได้เอามาโฆษณา แต่เบต้าวันเนี่ยมีใบอนุญาตอย.มีอย.เรียบร้อยผมมาโฆษณาก็มีเครื่องหมายมีอะไรมีใบอนุญาตคอคือใบอนุญาตโฆษณา ในใบอนุญาตมันบอกเลยว่า เบต้ากลูแคนคือสารสกัดจาก เบต้าวันคือสารสกัดจากยีสต์และสารสกัดจาก คิวเทนวิตามินซี เนี่ยแค่นี้ครับ ฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนมันคืออะไรคุณสมบัติของวิตามินซีหรือคิวเทนโอ้โหเหลือล้นเลยครับ ฉะนั้นพอมีได้พอมีมีสตางค์ก็สั่งซื้อกันเถอะครับแล้ว ท่านจะรู้ว่า สวรรค์มีจริง สุขภาพของท่านมีจริงหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอ หน้าจอ หลายหลายเลขด้วยกันหลายหมายเลขด้วยกันโทรศัพท์เข้าไปหลายท่านแอดไลน์เข้าไปใครที่เคยซื้อกันนานบางทีไลน์มันหลุดนะผมจะบอกให้ ก็โทรศัพท์เข้าไปใหม่ วันนี้วันอาทิตย์ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เร่งส่งกัน นะเร่งส่งกันที่ใครที่สั่งไว้เมื่อวันศุกร์วันเสาร์หรือวันนี้ อ่ะวันนี้เอาแค่นี้นะ แล้วก็แนะนำ เมื่อวานนี้วันแรก ที่ผม ได้ทำรายการ คลิปทาง TikTok ปรากฏว่าวันแรกนะคนเข้าดูเป็นหมื่น นะกดติดตามด้วยนะผมจะได้ไลฟ์สดได้ กดติดตามไว้ด้วยครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ <coughs> ของข่าวทะลุไมค์เขาก็ตัดเป็นตอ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 นไปลง ใน TikTok ซึ่งคนดูเยอะมาก TikTok นะหลายล้าน หลายสิบล้านคนที่ที่เข้ามาชม แล้วก็ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรก นะแล้ววันนี้ เดี๋ยวบ่ายๆหน่อย ผมก็จะคิดสูตรซีอิ๊วเหมือนกันเฮ้ยไม่ใช่สูตรพิเศษที่จะเอามาคุยกัน ให้ท่านตาสว่างให้ท่านเห็นอะไรมากยิ่งขึ้นใน TikTok นะไปดู TikTok กันได้ ส่วนข่าวทะลุไมค์ทุกวันครับ ทุกวันตั้งแต่ตีห้าครึ่งเป็นต้นไปก็ ท่านก็เข้ามาชมกันได้เวลาไหนก็ได้สบายๆลาก่อนนะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ